ไก่เผ็ดเป็นไง ไก่เผ็ดคือแบบสีแม่งแดงมาก เซตของไฮคิวนะฮะ สวัสดีทุกคนวันนี้ก็เช้าวันที่สามเนาะก็ กำลังเดินไปตลาดปลาก็เดี๋ยวไปดูกันว่า จะมีอะไรน่ากินไหมเพราะว่าเมื่อวานเพื่อนไปมาแล้วเพื่อนบอกว่า อูนิดีมากก็เดี๋ยวไปไปกินอูนิกันแล้วก็ไปดูอย่างอื่นว่ามีอะไรน่ากินอีกบ้าง นะฮะเดินเข้ามาก็จะเจอเป็นร้านด้งนะฮะก็วันนี้เราจะกินอันนี้การเขาเขียนว่า number one อ๋อจริงเหรอ ทางเข้าไปดูน้ำตกข้างในนะฮะ ป่าเวอร์ ใช่ทุกคนก็เราก็มาถึงน้ำตกที่เราจะมากันแล้วนะก็ ดูดิก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างล่างจะมีทางไปแบบลงไปข้างล่างไหมเพราะว่าเมื่อกี้เห็นฝั่งนู้นนะมันมีทางลงไปข้างล่างเว้ย ไม่ทุกคนก็คือเราก็มากินข้าวกันแล้วคือไม่ไหวแล้วเด้อ แล้วคือทั้งโต๊ะ สั่งโซบะเย็นเหมือนกันหมดเลย ก็คือโซบะเย็นกับทุกคนจริงๆเด้อ
จริงๆมันทะลุไว้พีดู
โซบะเย็นทุกคนเลย ทางลงเขาไปน้ำตกนะฮะ นี่ โอเคทุกคนก็ถึงน้ำตกแล้ว ใหญ่มากโอ้ยเฮียลื่น สวยมากข้างหลังนู่น โคตรใหญ่แต่เทปแต่เทป ใหญ่มากทุกคนร้อนมากเลยดูดิ น้ำใสมากอ่ะ โอ้แมปข้างหน้านะฮะ คนขับฮะว่าไงฮะ ชิล ชิลอะ ขึ้นมาสูงมากทุกคนดูดิ
ทางขึ้นมาก็
ทางขึ้นเมื่อนั่งรถเป็นไงบ้างฮะ
<laughs> สบายดี
สบายดีแต่คือ
คนสบายดี
แต่คือเมื่อกี้ที่เห็นหน้าคือแบบอู้อู้อู้
ไม่อยากเจอพี่เฉยๆอะ
นี่ทุกคนพอเดินเข้ามาก็คือ ปากปล่องภูเขาไฟอยู่ข้างหน้านู่น เห็นไหม แล้วคือข้างบนตรงนี้คือสวยมาก แต่ลมก็แรงมากเหมือนกัน ทุกคนเราก็เดินเข้ามาถึงปากปล่องภูเขาไฟแล้ว นี่ข้างหลัง สวยมาก ดูดิฟ้าแบบฟ้ามากเลยอ่ะ ก็ อากาศดีมากทุกคน ยี่สิบองศาเอง คืออากาศดีมาก สวยมาก ตรงนี้ก็เมฆแล้วอ่ะ นี่ทุกคนดูดิแบบ ตรงนี้มันจะมีทางเดินไปจนถึงตรงนู้น แล้วก็เดินไปตรงนู้นใช่ไหม แต่คือแบบวิวตรงเนี้ยปากปล่องภูเขาไฟคือสวยมาก มันแบบมันฟ้าแบบ ฟ้ามากอ่ะ โอเคนี่นะฮะ เซตไฮคิวที่สั่งก็มีคิวทั่ง แกงกะหรี่ฮะ แล้วก็มีไข่ แล้วก็เป็นน้ำมะม่วง สลัดฮะ แล้วก็ซุป แต่เดี๋ยวเราของหวานก่อนที่มันจะเป็นคล้ายๆโมจิชาเขียว แล้วก็ได้อันนี้แถมมาด้วย นี่เป็นแฟ้มนะฮะ ไฮไฮ day สุดท้ายนะทุกคน
รบกวนดูหน้าเพิ่งตื่นกันนะคะ
ก็ผู้รอดชีวิตคือเหลือแค่เราสามคนวันนี้ ก็ไปตลาดปลากันจ้า นี่นะฮะ ก็ซื้อกลับมากินที่โรงแรมกัน คนหนึ่งนะฮะ <laughs> คนหนึ่งก็คืออูนิหนึ่ง แล้วก็ไก่ทอดหนึ่ง ไก่เผ็ดเป็นไง
กูไม่น่าเถียง
ไก่เผ็ดคือแบบสีแม่งแดงมาก
ไม่น่าเถียงป้าเลยว่า
แล้วคือของเรากินอะไร ไก่ <laughs> ทอดธรรมดา ทุกคนก็คือตอนเนี้ยขับรถมาทุกคนหิวมากใช่ไหม ก็คือแรนดอมมันจะร้านซูชิเว้ย ก็คือดันอร่อยเว้ย อร่อยแบบดีมาก แต่ว่าแต่ว่าอะไร แต่ว่าอิ่มแล้ว ก็คือกินไปพอสมควร
คนที่เข้าใจ ให้ฉัน
ใช่ทุกคนก็คือตอนนี้เรามากันที่ Fox Village เนาะ
คาเฟ่จิ้งจอก
ก็เข้าไปดูข้างในกันทุกคนเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเดินไปดูกันตรงที่ว่าหมาเดินแบบ outdoor นี่ทุกคนเข้ามาข้างในแล้ว มันเป็นแบบ เปิดให้เดินไปเรื่อยๆอ่ะ นี่ก็มีหมาแบบ นอนอยู่ตรงเนี้ยเต็มเลยเห็นไหม นี่ก็มีตัวนี้นอนอยู่ แบบนี้เลย อืม ทุกคนเนี่ยพอเข้ามามันก็จะมีแบบ แบบที่น้องนอนอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็แบบที่เดินเดินอะไรอย่างเงี้ยแบบ มีอย่างเงี้ยก็คือแบบก็จะเหม็นเหม็นเหม็นนิดนึง แต่ว่า มันก็น่ารักอยู่ โอเคทุกคนก็คือตอนนี้เราออกมาจาก Fox Village ใช่ปะก็กำลังจะกลับบ้านแล้วก็จบ vlog เท่านี้เลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวดูว่าจะได้ไปเที่ยวไหนอีกหรือว่าจะได้ไปไหนเนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจ้า